สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ คิว
ศูนย์ข้าวชุมชนเฮาก็ผลิตเมล็ดพันธุ์ได้คุณภาพดีนะ แต่ทำไมบ่มีคนซื้อเลยน้อ เพราะอะหยังน้อ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมข้าวเองอ่ะขายดีจัง บอกเคล็ดลับข้าหน่อยสิ
ข้าบอกเอ็งให้ก็ได้ ที่ศูนย์ข้าวชุมชนของข้าขายข้าวดี ก็เพราะข้าผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตามคำแนะนำของกรมการข้าว และไปขอใบอนุญาตรวบรวมเมล็ดพันธุ์ควบคุมเพื่อการค้า และออกเลขประจำพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตร เพื่อเป็นการการันตีว่าข้าวมีคุณภาพได้มาตรฐาน ถ้าขายดีมันก็ไม่แปลก
อ๋อ โอเค
กลับมาในช่วงนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาติดตามโครงการดีๆค่ะ ของกรมการพัฒนาชุมชนนะคะเขามีการดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบค่ะ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่นะคะประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ก็เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรให้ประชาชนนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น แต่ว่าจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนั้นติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
การขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ที่กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ได้น้อมนำพระราโชบาย สืบสาน รักษา ต่อยอด ศาสตร์พระราชา ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลเป็นรูปธรรมและยั่งยืน ตามหลักทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ด้วยการผนึกพลังร่วมกับภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง และภาคีเครือข่ายภาคส่วนต่างๆ ทั้ง เจ็ด ภาคี เพื่อร่วมขับเคลื่อนให้โคกหนองนาโมเดลเกิดผลเป็นรูปธรรม
กรมการพัฒนาชุมชนเราเนี่ยก็น้อมนำเอาแนวพระราชดำริมาใช้ในการเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายที่สำคัญที่รัฐบาลมอบให้กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินการคือทำให้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีเศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคงเข้มแข็งด้วยการเชิญชวนให้ คนมาสมัครเราคัดเลือกจากคนที่ตั้งใจจริงในการที่จะหนึ่งจะไปปรับเปลี่ยนพื้นที่ตัวเอง จากที่นาหรือที่ดอนหรือที่อะไรที่เป็นพืชเชิงเดี่ยวให้กลายมาเป็นพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลมีทั้งโคกมีทั้งหนองมีทั้งนาคลองไส้ไก่มีไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างมีอะไรเต็มไปหมดเราเลือกได้แล้วแค่นี้ไม่พอนะเอาจริงไม่พอต้องมีใจที่อยากจะช่วยเป็นครูของชุมชนเป็นปราชญ์ของหมู่บ้านคือเป็นศูนย์เรียนรู้ให้คนเพื่อนบ้านเนี่ยมาศึกษาเรียนรู้ด้วย
โดยกรมการพัฒนาชุมชนได้น้อมนำเอาทฤษฎีใหม่มาดำเนินการสู่พี่น้องประชาชนด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำให้ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนทั้ง สิบเอ็ด แห่งที่กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเป็นศูนย์เรียนรู้ในการน้อมนำเอาหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลเพื่อเป็นที่เรียนรู้และเป็นต้นแบบรวมถึงผู้ได้สมัครเข้าร่วมโครงการที่กระจายอยู่ใน สามพันสี่ร้อย กว่าตำบลทั่วประเทศไทย เจ็ดสิบสาม จังหวัดที่จะเป็นต้นแบบเพื่อพัฒนาพื้นที่ให้ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนได้ นายยงยุทธ สุขาวาปี คือหนึ่งในผู้นำต้นแบบที่ได้ร่วมเข้าอบรมหลักสูตรการพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงได้นำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ในที่ดินของตนเองโดยมุ่งหวังจะพัฒนาพื้นที่ของตนให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต่อไป
พื้นที่ของผมนี่เป็นการปลูกพวกมันสำปะหลังอ้อยจังซี่ปลูกไปมันใส่ปุ๋ยหลายเฮ็ดให้นาดินนี่ดินเขาเสื่อมลงก็ได้เห็นทางพ่อช่อชักชวนว่าให้ไป อบรมโคกหนองนาครับก็ได้ได้เข้าอบรม ปรับเปลี่ยนตัวนี้นะครับที่เฮ็ดไปเพิ่งจะเป็นก้าวแรกเนาะถ้ามันสมบูรณ์บูรณ์ขึ้นนี่ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นจุดตัวอย่างหรือจุดเรียนรู้ให้กับชาวบ้านในสามหมู่บ้านที่ผม อยู่นี่นะครับประมาณห้าร้อยหลังคา นี่นี่ต้องต้องเป็นจุดเรียนรู้ให้เขานะครับถือว่าเป็นต้นแบบในการเรียนรู้เฮ็ดโคกหนองนานะครับ
การน้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ ในการปรับปรุงพื้นที่ในรูปแบบของโคกหนองนาโมเดลเขาจะมีความมั่นคงด้านอาหารด้านรายได้ต้องการทำงานช่วยเหลือกันมันจะสร้างความสัมพันธ์ไปไปในตัวจาก หนึ่งจุด สองจุด สาม จุดกระจายออกไปมันก็จะกระเพื่อมสู่วงกว้างความสัมพันธ์ความรักความสามัคคีก็จะเกิดขึ้นในชุมชน
กรมการพัฒนาชุมชนเชื่อมั่นว่าการได้น้อมนำทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลมาเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนจะเป็นหนทางที่ทำให้ประเทศชาติรอดพ้นจากวิกฤตและภัยพิบัติทั้งหลายอย่างยั่งยืน
เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามแนวทางในการทำเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนพร้อมทั้งการใช้ทรัพยากรดินอย่างมีประสิทธิภาพและเหมาะสมด้วยนะคะพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ